ราศีเมษเนี่ยก็จะเป็นราศีธาตุไฟนะครับมีเจ้าเรือนเป็นพระอังคารพระอังคารพระอังคารเนี่ยเป็นเกี่ยวเรื่องแข็งขยันนะครับ ดาวเองการบุกฝ่าฝ่าฟันนะครับกล้าหาญนะครับเด็ดเดี่ยวกล้าหาญแล้วก็บวกให้เป็นธาตุไฟด้วยแล้วก็เขาเรียกบู๊ล้างผลาญ คำว่าบู๊ล้างผลาญเนี่ยก็หมายถึงว่าเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานก็ได้นะครับหรือการทำธุรกิจก็ได้และจะเป็นราศีที่ประสบความสำเร็จเร็วถ้าใช้ให้ให้ถูกนะครับถ้าใช้พระอังคารและใช้ความเป็นธาตุไฟให้ถูกนะครับก็คือการกล้าตัดสินใจนะครับกล้ากล้าเสียว่าประมาณนั้นนะครับช่วงเวลาประมาณพฤษภาคมเป็นต้นไปหลายท่านทราบแล้วพระ ดาวตรีเทพดาวใหญ่สามสามดวงโคจรย้ายที่สำคัญของราศีเมษเนี่ยก็จะเป็น มีดาวค้ำหน้าและดาวค้ำหลังนะครับดาวค้ำหน้าก็คือเป็นพฤหัสพฤหัสในโยกหน้านะครับก็เรียกว่าดาวค้ำหน้านะครับแล้วก็ราหูนะครับอสุรินก็คือเขาเรียกว่าเป็นดาวที่เกี่ยวเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะครับโคจรโยกค้ำหลังแต่ไม่ธรรมดาก็คือว่าได้ตำแหน่งเกษตรหรือเรือนของเขาในรอบสิบแปดปีค้ำหลังนะครับแล้วก็พระลัคนาหรือพระราศีของราศีเมษก็อยู่ตรงกลางนะเรียกว่าถ้าท่านจะทำอะไรเนี่ยในช่วงเวลานี้เขาเรียกว่าจะมีการเปลี่ยนอาชีพใหม่ได้เปลี่ยนแล้วดีนะเปลี่ยนแล้วเขาเรียกว่าเปลี่ยนแล้วรุ่งเรืองได้เลยนะครับเปลี่ยนการงานอาชีพนะจะทำอะไรก็แล้วแต่จะทำการใหญ่ใดๆนะครับจะทำธุรกิจใดๆนะครับหรือจะมีการตัดสินใจนะที่จะเปลี่ยนสายงานใดๆเนี่ยอาจารย์ว่าสำเร็จนะครับเนื่องด้วยดาวที่ค้ำหน้านั้นเป็นพฤหัสดาวพฤหัสเป็นดาวแห่ง สติปัญญานะครับด้านสติปัญญาด้านการวางแผนนะครับและดาวแห่งความเฉลียวฉลาดนะครับเรียกว่ารอบรู้ทุกอย่างนะใช้ความรู้เนี่ยนำหน้านะครับอันนี้หมายถึงเรื่องของภาวะของจิตใจนะความรู้นำหน้าโยกหน้าเขาเรียกว่า ถ้ามีอะไรนำหน้าเขาเรียกว่ามีลักษณะของการปูทางด้วยความรู้องค์ความรู้ต่างๆที่เรามีนะครับหรือว่าองค์ความรู้ที่เราสามารถสอหาได้นะรวมไปถึงองค์ความรู้ของผู้ที่อยู่เบื้องหลังได้ด้วยนะครับเพราะว่า พฤหัสเนี่ยเป็นดาวที่เกี่ยวกับเรื่องของเป็นเจ้าเรือนวินาศและก็เป็นเจ้าเรือน สุภะด้วยเขาเรียกว่าผู้ค้ำจุนในเบื้องหลังเนี่ยวางปูแผนให้ด้านหน้านะครับแล้วก็ราหูเนี่ยเป็นเกษตรนะครับเป็นเจ้าเรือนลาภะด้วยนะครับโยกหลังอยู่เนี่ยเรียกมีคนค้ำหลังให้ด้วยเรียกมีทั้งผู้สนับสนุนเบื้องหลังนะครับและผู้ที่ปูทางเบื้องเบื้องหน้าเนี่ยเพราะฉะนั้นก็เป็นช่วงเวลาที่ดีที่ท่านจะเปลี่ยนสายงานหรือทำการใหญ่หรือเรียกว่าเปลี่ยนอาชีพก็ได้ยิ่งถ้าเป็นอาชีพในเรื่องของการทำธุรกิจซื้อมาขายไปนะครับหรือในปัจจุบันเนี่ยเขาทำ เกี่ยวกับเรื่องของงานค้าขายโซเชียลแล้วก็เลือกให้ถูกนะครับ ว่าจะทำในรูปแบบไหนแต่มันดีในเรื่องของการหมุนการหมุนเงินการเปลี่ยนผ่านหรือการเปลี่ยนของสินค้าลักษณะของการค้าขายพูดง่ายๆว่าเป็นลักษณะของการทำธุรกิจเหมือนกันนะครับเพราะถ้าทำธุรกิจแล้วเนี่ยมันก็จะมีลักษณะของรายได้ถูกไหมราหูเป็นดาวแห่งรายได้อยู่แล้วนะครับช่วงหลังเพราะฉะนั้นมันก็เป็นเขาเรียกว่าปกิณกาโชคได้เรือนของเขาเรือนธาตุลมด้วยไม่ต้องรอนานทำธุรกิจถึงบูมได้เลยทำธุรกิจแล้วมันหวือหวามีเงินหมุนเรียกว่า มารุ่งโรจน์รุ่งเรืองเลยทีเดียวบางทีขายของแล้วของมันไม่พอ <laughs> ลักษณะของรุ่งเรืองโชติช่วงชัชวาลด้วยความรวดเร็วโดยที่เราคาดไม่ถึงก็ได้นะครับเนื่องด้วยพฤหัสเนี่ยที่ค้ำหน้าอยู่เนี่ยมันปูทางไว้ดีนะครับแล้วก็ดาวค้ำหลังเนี่ยมันก็ดีด้วยอีกทั้งถ้ามันเป็นงานในลักษณะของหนึ่งงานการเมืองสองงานที่เกี่ยวกับเรื่องของการ เคลื่อนที่อยู่บ่อยๆงานขนส่งงานต่างประเทศนะครับงานค้าขายที่ ระยะเวลาที่ซื้อมาขายไปในก็เรียกว่าไม่ต้องวางแผนในลักษณะระยะยาวเป็นระยะสั้นก็เรียกว่าซื้อมาขายไปแล้วก็ได้กำไรเลยในลักษณะนั้นก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆนะของชาวราศีเมษนะถ้าท่านจะเปลี่ยนสายงานแล้วก็ถ้าเปลี่ยนสายงานเป็นเชิงทางธุรกิจซื้อมาขายไปดีว่าดีมากแต่ไม่ดีในเรื่องของ ธุรกิจถ้าจะเป็นลักษณะของอสังหาเนี่ยไม่โอเคนะเพราะว่าพระเสาร์เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวแทนเองพวกอสังหาริมทรัพย์พวกนี้มันโคจรเข้าสู่เรือนวินาศในช่วงเวลานั้นนะครับดาวที่ดีคือดาวซื้อมากาไปนะครับดาวที่ค้าขายกำไรด้วยความรวดเร็วนะครับเพราะนั้นถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆของชาวราศีเมษนะครับถ้าท่านเปลี่ยนผ่านนะครับเพราะดาวที่เป็นพฤหัสเป็นอยู่ในเรือนสหัชชะนะครับเปลี่ยนผ่านนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้ชาวราศีเมษรุ่งเรืองครับเฮงๆรวยๆถูกนะขอให้แล้วก็ใช้ความเป็นดวงดาวเนี่ยให้เป็นประโยชน์นะครับสวัสดีครับ